ตอนนี้นะคะเรามีข่าวเศร้ามานำเสนอนะคะ คือมีพิธีรดน้ำศพค่ะของคุณกิตตินะคะ หลานของอาฉลองภักดีวิจิตรค่ะ เป็นข่าวช็อกนะคะของครอบครัวภักดีวิจิตรค่ะ เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ ได้ทราบข่าวคุณกิตตินวกิติคุณ หรือว่ากิตติภักดีวิจิตรผู้กำกับภาพยนตร์วัย 53 ปี มีศักดิ์เป็นหลานของคุณฉลองภักดีวิจิตรผูกคอเสียชีวิตบริเวณบันไดหนีไฟ ภายในคอนโดมิเนียมรัชดาเพลสทีจย่านลาดพร้าว บริเวณจุดเกิดเหตุพบจดหมายนะคะ เขียนด้วยลายมือ มีใจความตัดพ้อชีวิตที่ล้มเหลว และขอโทษครอบครัวที่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย โดยวันนี้ค่ะได้มีพิธีรดน้ำศพและประกอบพิธีที่ศาลา2วัดบางเตย ท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าของญาติๆที่ต้องพบกับความสูญเสียอย่างกระทันหัน
แรกเลยที่ได้ข่าวนะครับว่า ก็ช็อกอะครับมันเป็นอะไรที่ปุบปับแล้วแบบสิ่งที่เราไม่ได้เตรียมใจไว้เงี้ยมันเร็วเกินซึ่งมันไม่เคยมี สัญญาณหรือวี่แววอะไรมาก่อนที่พี่เขาจะเสียนะครับไม่มีอะไรที่จะแบบทำให้ รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาอะไรนะครับไอ้เรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่เคยรู้จนแบบคือมารู้ตอนหลังตอนที่ทราบข่าวแล้วว่า เมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมาพี่เขาเป็นแต่ว่า ตอนที่คุยกับเราเขาก็คงไม่ได้แสดงออกอะไรเงี้ย
อย่างมีถ้ามีบ่นๆไหมคะว่ามีตอนนี้ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่อง
ไม่เคยพูดกับผมนะ นานๆพี่จะพูดกับผมว่าไม่ค่อยดีแล้วก็ว่า ช่วงนี้แบบ สภาพ คล่องไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ก็ได้มีช่วยเหลือกันไปในช่วงนั้นบ้างนะครับจดหมายนะครับ อันนั้นผมยังไม่ ได้อ่านแต่ทราบว่ามีนะครับแต่ ก็เลยไม่รู้ว่าข้อความข้างในเป็นยังไงนะครับ แต่ก็คงจะเป็นเรื่อง ฝากอะไรถึงคนข้างหลัง
ทางด้านแม่หนูสวงสุดานะคะพี่สาวผู้ที่เปรียบเสมือนแม่คนที่สองมีความผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กๆได้ส่งเสียเลี้ยงดูจนเรียนจบก็ยังรู้สึกตกใจไม่หายค่ะ
ช็อกค่ะช็อกเพราะไม่คิดเลยไม่เพราะ เราอายุ70แล้วนะเราก็ไม่เคยแบบภักดีวิจิตรไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ยังไงก็ต้องสู้ชีวิตกันไป แต่เสียใจตรงที่ว่าเขาไม่เคยเอ่ยปากเราเท่านั้นเอง เราช่วยได้อยู่แล้วมันก็ผูกพันกันมาตั้งแต่เล็กๆเนาะ นั่นแหละก็ มันเร็วเกินไปแต่เราก็คอยติดตามงานติดตามชีวิตเขาอยู่เสมอๆก็รู้แต่ว่าตอนนี้อยู่ตรงโน้นตอนนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า รู้แต่ว่า เขาไม่ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา ชอบพูดกับคนอื่นนะคะ ไม่มาพูดกับเรา
สำหรับพิธีกำหนดการทางครอบครัวจะจัดพิธีฌาปนกิจค่ะ วันที่ 25 ธันวาคมนะคะ เวลา 13 นาฬิกาก่อนจะนำอัฐิไปลอยอังคารค่ะ
True Inside ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อกับ So Insight ค่ะ มีเรื่องราวของสาวเจสสิก้าจากอดีตวง Girls' Generation มาฝากกันด้วยค่ะ